มาดูกันค่ะว่าเปิดเทอมสองมาได้เรียนอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ เปิดเทอมสองมาได้เรียนอะไรบ้างคะ
อ๋อ เรียนเกี่ยวกับวิชาภาษาอังกฤษครับ
เรื่องอะไรคะ
การสนทนาเบื้องต้นครับ
สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ปังปอนครับ
ตั้งแต่เปิดเทอมมาเนี่ย น้องเรียนวิชาอะไรบ้าง
วิชาการคำนวณครับ
อ่า แล้ววิทยาการคำนวณเนี่ยน้องเรียนเรื่องอะไรเหรอคะ
วาดรูป
สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อเอเชียครับ
ตั้งแต่เปิดเทอมมาเนี่ย น้องเรียนวิชาอะไรไปบ้างแล้ว
ภาษาไทยครับ
เอ้าภาษาไทยนี่น้องเรียนเรื่องอะไรเหรอคะเป็นคำตายครับ
คณิตศาสตร์ค่ะ บวกเลขค่ะ
คณิตวิทย์ คอนเวิร์สก็อะไรเสริมทักษะเปียโน ชุมนุมชุมนุม เรียนได้ใบงาน แล้วก็ฝึกงาน
คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ เปียโน ชุมนุม แล้วก็ภาษาไทยค่ะ ได้เรียนการหารแล้วก็การคูณ แล้วก็การลบ แล้วก็การบวกค่ะ
ได้เรียนทุกวิชาเลยค่ะ ชอบภาษาไทย ได้เรียนเรื่องพยัญชนะสระ แล้วก็ต่างๆที่อยู่ในภาษาไทย
ได้เรียนทุกวิชาเลยค่ะ ชอบวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ได้เรียนเศษส่วนค่ะ
ถ้าอยากติดตามคอนเทนต์ดีๆ ฝาก follower ไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
มาดูกันว่าช่วงพักกลางวันเราทำอะไรกันบ้าง
เราไปดูเพื่อนๆตีแบดกันครับ ข้างหลังนี้เป็นเพื่อนๆที่กำลังตีแบดอยู่ครับ ทำไมตอนกลางวันถึงเรียกมาตีแบดครับ
เพราะว่าได้ออกกำลังกายและได้เล่นกับเพื่อนๆอย่างสนุกสนาน
ทำไมถึงเลือกมาตีแบดที่นี่ครับ
เพราะว่าสามารถออกกำลังกายกับเพื่อนๆ ใช้เวลาสนุกค่ะ แถมยังสร้างประโยชน์ด้วย
โรงเรียนอรพินพิทยาของเราการส่งเสริมด้านกีฬา เฉพาะช่วงกลางวันสามารถมาเล่นกีฬาได้ ตรงนี้จะเป็นที่พี่ๆและเพื่อนๆเตะบอลกันครับ และด้านหลังของเรานี้เป็นโรงยิมพี่ๆและเพื่อนๆสามารถไปเล่นบาสกันได้ครับ ทำไมตอนกลางวันถึงเรียกมาเล่นบาส
ชอบเล่นบาส พี่ก็เล่นบาสก็เลยชอบเล่นบาสกับพี่ ในช่วงพักกลางวันของเรามีพี่ๆและเพื่อนๆ มาศึกษาหาความรู้ในห้องสมุดโรงเรียนอรพินพิทยา มาดูกันเลยครับ ชอบอ่านหนังสือเรื่องไหนครับ
น้องกุ๋งกิ่งค่ะ
ชอบหนังสือเล่มไหนมากที่สุด
ชอบน้องกุ๋งกิ่งค่ะ แล้วมาพบกันที่โรงเรียนอรพินพิทยาแห่งนี้นะครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย Merry Christmas วันนี้วันคริสต์มาสค่ะ
Merry Christmas ครับ
เราอรพินวิทยาสร้างคุณค่าให้สังคม เราอรพินวิทยาสร้างคุณค่าให้ความรู้ ส่งเสริมวิชากล้าแกร่ง ร่างกายแข็งแรง สมบูรณ์ จิตใจดีงามเกื้อกูลอบอุ่นนักเรามีความรัก สามัคคี การเรียนกีฬาและวิชาศิลปะไม่แพ้ใคร ดนตรีและเทคโนโลยีก็ขึ้นชื่อเรื่องไกล ส่งเสริมวิชากล้าแกร่ง ร่างกายแข็งแรง สมบูรณ์ จิตใจดีงามเกื้อกูลเป็นหนึ่งอรพินพิทยา ตัวน้อยตัว แต่มีความคิดรู้ผิดรู้ชอบ ความรู้รู้รอบกอไก่ขอไข่หนึ่งสองสามสี่ห้า กีฬาก็เก่งร้องรำทำเพลงโดยไม่มีฟ้าพวกเราเอา โอเย่โอเย่
เราอรพินวิทยาสร้างคุณค่าให้สังคม เราอรพินวิทยาสร้างคุณค่าให้ความรู้ ส่งเสริมวิชากล้าแกร่ง ร่างกายแข็งแรง สมบูรณ์ จิตใจดีงามเกื้อกูลอบอุ่นนักเรามีความรัก สามัคคี การเรียนกีฬาและวิชาศิลปะ เราอรพินวิทยาสร้างคุณค่าให้สังคม เราอรพินวิทยาสร้างคุณค่าให้ความรู้ ส่งเสริมวิชากล้าแกร่ง ร่างกายแข็งแรง สมบูรณ์ จิตใจดีงามเกื้อกูลอบอุ่นนักเรามีความรัก สามัคคี การเล่นกีฬาและวิชาศิลปะไม่แพ้ใคร ดนตรีและเทคโนโลยีก็ขึ้นชื่อเรื่องไกล ส่งเสริมวิชากล้าแกร่ง ร่างกายแข็งแรง สมบูรณ์ จิตใจดีงามเกื้อกูลเป็นหนึ่งอรพินพิทยา
ตัวน้อยตัวนิดแต่มีความคิดรู้ผิดรู้ชอบ ความรู้รู้รอบกอไก่ขอไข่หนึ่งสองสามสี่ห้ากีฬาก็เก่งร้องรำทำเพลงโดเรมีฟาพวกเราอรพินพิทยา
เราอรพินวิทยาสร้างคุณค่าให้สังคม เราอรพินวิทยาสร้างคุณค่าให้ความรู้ ส่งเสริมวิชากล้าแกร่ง ร่างกายแข็งแรง สมบูรณ์ จิตใจดีงามเกื้อกูลอบอุ่นนักเรามีความรัก สามัคคี การเล่นกีฬาและวิชาศิลปะไม่แพ้ใคร ดนตรีและเทคโนโลยีก็ขึ้นชื่อเรื่องไกล ส่งเสริมวิชากล้าแกร่ง ร่างกายแข็ง เราอรพินวิทยาสร้างคุณค่าให้สังคม เราอรพินวิทยาสร้างคุณค่าให้ความรู้ ส่งเส เสริมวิชากล้าแกร่ง ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ จิตใจดีงามเกื้อกูลอบอุ่นนักเรามีความรักสามัคคี การเล่นกีฬาและเงินชาศิลปะไม่แพ้ใคร
Hello everyone, today we will play Guess the Word. I will give you a clue and you say the word. Ready?
I'm, I'm ready.
Okay, let's go. It's a fruit. It's yellow. What is it?
Banana.
It's an animal. It says meow. What is it?
Cat.
It's round. You can play football with it. What is it?
Ball.
It's in the sky. It is bright. What is it?
Sun.
It's sweet. Children love it. What is it?
Candy.
It has wheels. You can drive it. What is it?
Cat.
It's an animal. It can fly. What is it?
Bird.
You use it to write. What is it?
Pencil.
It's a color. The grass is
Green.
You wear it on your feet. What is it?
Shoes.
Today we're gonna play game Guess It Fast. So teacher will show the picture and student will guess the word as fast as possible. Are you ready?
Yes, I ready.
And if you're ready, let's go. So first category is school supply. If you're ready, let's go.
Board.
Okay.
Pencil.
Pencil.
Eraser.
Eraser.
Pen.
Pen. Like
Scissors.
Ah, scissors.
Ruler.
Ruler.
Crayons.
Crayon. Next category is fruit. Are you ready?
Yes.
Okay.
Apple.
Apple.
Orange.
Orange.
Pineapple.
Pineapple.
Mango.
Ah, mango.
Kiwi.
Kiwi.
Avocado.
Avocado. Next category is animal.
Duck.
Dog.
Chicken.
Chicken.
Cow.
Cow.
Elephant.
Elephant.
Cat.
Cat.
Capybara.
Capybara. Household item ของใช้ในบ้าน
Umbrella.
Umbrella.
Chair.
Chair.
Plate.
Bed.
Toilet.
Ah, toilet. Very
Table.
Table.
Computer.
Computer.
Clock.
Clock. ต่อไปหมวด color.
Red.
อ่า red.
Yellow.
Yellow.
Blue.
อ่า blue.
Orange.
Orange.
Pink.
Pink โอเคค่ะ
Purple.
อ่า purple ต่อไปหมวด food category food.
Pizza.
อ่า pizza.
Hot dog.
Hot dog.
French fries.
French fries.
Bread.
อ่า bread เก่งมาก
See you next time. Bye bye.